สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจหมูเจโอทู Official นะพี่น้อง เราจะพามาเบิ่งบรรยากาศทั้งหน้านะคะ ร้านค้า คนบ่เขาอ้นเขาบ่ได้ นะคะ นี่รถอ่าคุณตำรวจเพิ่นกำลังจะเข้าไปในงานนะคะ อู้อันนี้เป็นบรรยากาศค่ะพี่น้องบรรยากาศข้างหน้า นี่โอ้ของกินหลายพี่น้อง หน้าร้าน หน้าเวที นะคะข้างในก็มีหม้องจอดรถนะคะพี่น้อง หม้องจอดรถก็มีกว้างขวาง <laughs> เสียงเด็กน้อยเล่น เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศ บรรยากาศข้างหน้านะคะ ร้านค้าของ ของกินเยอะแยะค่ะ หิวข้าวก็ออกมากินข้างหน้าได้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้างานสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่นทำการแสดงอยู่ที่บ้านพรสวรรค์นะคะ วัดบ้านพรสวรรค์ อ่าตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ <laughs> เบิ่งเด็กน้อยเล่นอัน อิหยังก่อพลุไฟ ไฟติเขาเอิ้นอิหยัง เล่าพรรษาไหม พู้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทางพู้นทางพู้นบ่ทันไป เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนี้นะคะ อืมอันนี้ก็มี ย่าง นี่ก็เป็นลูกชิ้นโอ้หิวข้าวเลยเจ๊หมู เจ๊หมูหิวข้าวเลย อืมอู้ นะคะ เจ๊หมูหิวทันที <laughs> ทาโกยากิกับพี่ค่ะ ทาโกยากินี่กาแฟ ของเล่นกับมีนี่ผู้ใดเอาลูกหลานมานำเยอะ สิได้ของเล่น <laughs> นะคะพี่น้อง โอ้ของกินเยอะของกินเยอะ นะคะเวทีอยู่ฝั่งพุ่น เวทีอยู่ข้างในตรงโน้นอันเห็นแสงแสงแวบๆนั่นรถ รถของอ่าเพิ่นมาอำนวยความปลอดภัยนะคะของตำรวจ ผู้ใดช้าได้ได้ขึ้นรถคันนั้น ผู้ใดช้าได้สิได้ขึ้นรถคันนั้นน่ะสภ.เมืองอุดรธานี <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ร้านค้าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งทางหน้าวัด เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างหน้า วันนี้เจมูกะแว่นมาค่ะ แว่นมอไซค์มาจากในเมือง นะคะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ร้อยหกสิบค่ะพี่น้องบัตรหน้างาน เด็กหกสิบ เป็นงานของเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ผู้จัด อ้าปลาหมึกก็เป็นแต่แซ่บเลย เอ๊ะ มีลาบูบูพร้อม ลาบูบู
ไปไปลูกไปไปตามป้าจอยไป
นี่ค่ะ บรรยากาศ ร้านค้า ค่ะ คนนักข่าวคนก็มี นี่แหละค่ะพี่น้องวัดศรีโพธิ์ทองรัตนารามนะคะ บ้านพรสวรรค์ โอ้ยอันนี้คือน่ารักแท้ เป็ด นี่ไหม <laughs> น่ารักแท้ นี่มีโพนี่พร้อม เป็นแต่เด็กน้อยอยากได้ดีเนาะอย่ามาแบบ <laughs> อ่ะเล่งแล้วอันหนึ่ง ลาบูบู
ลาบูบูสีฟ้า
ลาบูบู
มึง
โพนี่
ลาบูบูอยู่ไหน
กับเป็ด <laughs>
นี่ลาบูบูสีฟ้าก็สวยตัวใหญ่ๆเฟิร์นตัวใหญ่ๆตัวใหญ่มันจะแพงไหมวะเท่ากัน มันเท่ากันหมด
นะคะเพิ่นพาน้องพาหลานมาซื้อ ลาบูบูว่าซั่น
อันนี้อะไร
อันนี้สวยเนี่ย อันนี้สวย <laughs>
เอาไหมเจ้าอยู่เหรอ
นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศ งานอุดรธานีนะคะ สอดแจ้งค่ะมาสอดแจ้งมานี่ คุณตำรวจเพิ่นก็มาแล้วนะคะ นี่ก็มีค่ะพี่น้องคิตตี้ คิตตี้ นี่แหละค่ะบรรยากาศ ร้านค้า เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่น sound check ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งทางในเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะหมู่ไปหานั่ง หากินหยังก่อนนะ หาแนวกินก่อนเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิ อ่า sound check แล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังทำการ เบิ่งลางคนเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องนี่ เพิ่นมาปูสาดแล้วหอมสาดมาแล้ว
สี่ check one
นะคะ
one hey hey อ่ะโอเคโอเคตัวนี้นะ
เอาเดี๋ยวส่ำนี้ก่อนนะคะสำหรับคลิป นี้เดี๋ยว
check one two
อ่าคลิปหน้าเจโมจะ
เดี๋ยวลงปล่อยไมค์ก้อยนะ
ถ้ามีหยังดีๆน่าสนใจนะคะเจโมจะลงคลิป
ปล่อยไมค์ก้อยให้ด้วย
ให้เบิ่งนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเจหมูเจโทไว้นำเด้อพี่น้องเด้ออาเจอกันมื้อแลงนี้นะคะกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะที่
ไมค์ก้อยสลินี
อ่าบ้านพรสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ข้างหลังต่อเลย